พอดีไอ้ ครู เขาชวนมาขายที่ไง เป็นนายหน้าขายที่มึงถ่ายดู ถ่ายไปดูที่ดิ มึงดู กูจะขายยังไงวะ ตอนแรกอะไปเรียนไงไปเรียนกับแกแล้วแกบอกว่าเจ็ดทำออนไลน์อยู่ใช่ไหมทีนี้แกบอกว่าเดี๋ยวครูแนะนำนายหน้า เจ้าของที่ให้มาช่วยขายก็ไม่คิดว่าเขาจะโทรมาชวนจริงๆทีนี้พอรับปากเขาแล้วว่าผมอยากขายนะแต่ว่าขอทำแบบฟรีแลนซ์ไม่ขอแบบรับเงินเดือนไงเขาก็เลยว่าโอเคได้นะตกลงเดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดไปให้มาช่วยขายครับตอนนี้ยังไม่รู้เลย ว่าจะขายให้ใคร คือ ไปขายที่ไหนวะเคยขายของอยู่นะแต่ว่าไม่เคยขายที่ไงนี่ก็เลย <coughs> เขาว่าต้องมาดูที่แล้วจะได้เข้าใจ ว่าที่มันเป็นยังไง ทีนี้ นี่ <laughs> มึงหันไปที่ให้กูดูดิ นี่คือที่คลอง5นี่ทั้งหมด ที่ตรงนี้เขาแบ่งขายไงเขาก็เลยให้เข้ามาดูเมื่อกี้ทักไปหาแกบอกว่า พี่ผมขอมาดูที่จริงเลยนะว่าถ้าผมเอาไปลงเพจนะ คือเหมือนเราได้บอกลูกค้าถูกไง มาวันนี้จะพามาดูที่ดินจริงนะครับวันนี้อยู่ที่คลอง5คลองหลวงนะครับแถวเส้นหนองเสือปทุมธานีนะครับฝั่งด้านหลังฝั่งนี้นะครับจะเป็น เส้นคลองหลวงนะครับถนนจะอยู่ฝั่งทางทิศใต้นะครับแล้วก็ที่ดินจะอยู่ฝั่งทางทิศเหนือของเส้นคลองหลวงนะครับ ขับรถมาจากคลองหลวงประมาณ 7-8 กิโลนะครับฝั่งซ้ายมือผมฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นกาญจนาฝั่งตะวันออกแล้วก็ที่ดินก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกของถนนอีกทีหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเข้ามาดูพื้นที่
Okay.
แปลงนี้ทั้งหมดมีอยู่6ไร่นะครับตรงนี้จะเป็นถนนของโครงการนะครับแบ่งไว้6เมตรแล้วก็ซ้ายขวานะครับจะเป็นแปลง ที่แบ่งไว้ขายให้ลูกค้านะครับด้านหน้าสุดของแปลงแต่ละฝั่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยนะครับ จะมีพื้นที่1ไร่แล้วก็ด้านหลังก็จะอยู่ประมาณ100กว่าตารางนะครับจะมี140 160 170นะครับแต่ละล็อกราคาไม่เท่ากันนะครับฝั่งละ4ล็อกนะครับล็อกด้านหน้าสุด จะอยู่ล็อกละ1ไร่นะครับ มองไปไกลๆฝั่งโน้นนะครับจะเป็นที่ชุมชน
Wow.
ที่ตรงนี้อยู่ กลางทุ่งนานะครับ ด้านก็ติดกับคลองชลประทานนะครับประมาณ6เมตรนะครับด้านหน้าโครงการด้านในนี่จะเป็นล็อกของโครงการนะครับที่แบ่งไว้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหาที่คลองหลวงนะครับ ของโครงการนี้มีหลายแปลงนะครับ ตั้งแต่คลอง5คลอง6คลอง8คลอง9นะครับ แล้วก็คลอง11คลอง13คลอง30นะครับ แล้วก็ที่สระบุรีก็จะมีอยู่หนองแคกับหินกอง ที่นครนายกก็จะมีที่องครักษ์อยู่แปลงหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ อยุธยานะครับ จะมีอยู่ที่วังน้อยนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ใครสนใจนะครับ ลองทักเพจ หรือโทรสอบถาม มาดูก่อนได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0851562272 นะครับ มีหลายที่หลายแปลงนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบที่ตรงไหนนะครับ ถามว่าที่สวยไหม ถ้าคนที่กำลังมองหาก็มองว่าสวยไหมก็สวยนะครับ แต่ถ้าคนที่แบบชอบ ที่ออกชานเมืองไปอีก ก็จะไปดูอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ การดำเนินงานการดูพื้นที่จริงนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ บางแปลงสามารถผ่อนได้ดอกเบี้ย 0% นะครับ เงื่อนไขอยู่ที่บริษัทกำหนดไว้นะครับสำหรับพี่ที่ท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหา พื้นที่ไว้ปลูกบ้านหรือที่พักอาศัยนะครับ เขตชานเมืองนะครับ เดินทางไปมากรุงเทพสะดวกนะครับ ไม่แออัดนะครับ ที่ตรงนี้ ยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูก่อนได้นะครับ มีหลายพื้นที่นะครับ ขอบคุณครับผม